หมด เวลา
Stand by.
ต้องออกสนามแล้วนะครับถ้าไม่เสร็จต้องขอ
3, 2,
retire
1.
เอาแล้ว นะฮะ สกลนคร ได้ไหม ยิงได้ไหมถ้ายิงไม่ได้ต้องขอ retire แล้วดูว่าถ้า30 วินาทีทำอะไรไม่ได้นี่จบเกมเลยนะครับสกลนครภูพาน เร็วเหลือ8 วิทำอะไรได้ไหมถ้าไม่ได้เกมจบนะครับ คุณทำไมไม่ยิงตัวนี้เราลุกไปหาอะไรตัวนู้นเราเอามาตัวนี้ที่ลูกยิงบอลให้ได้ และไอตัวยิงก็ไม่ทำงาน นี้ต้องตีก้นครูที่ปรึกษาโค้ชไม่ดี หุ่นยนต์แหนลงทุนไม่ต่ำกว่า 50,000 40,000เนี่ยนะ 40,000 50,000 ทำงานไม่ได้
Set up.
หน้าเคารพหน้าปวดกระโหลก สามมวลนะสกลนครไอ้มวลอยู่ไหนมวลมึงไปทำโทษเลยเพื่อนมึงยาในดิตนะไอ้พอหาอะไรไม่รู้นะ
กูมาวันนี้กูยังขอลาแบบลากิจมาเลยเนี่ย
ฮะ
กูยังไม่สามารถมาราชการได้เลย
แล้วอยากย้ายจากกระนวลไปอยู่เทคนิคสกลนครทำหาอะไรไม่ได้เดี๋ยวกูโทรบอกพร้อม อ่ะสายอาชีพร้อยเอ็ดปริชาติโรบอทเป็นผู้หาสติ๊กเกอร์ นะครับ ก็ set up 1 นาทีถ้าไม่ได้นะครับของเทคนิคสกลนครก็ออกนอกสนามไป แล้วก็ขอ retire เติมลมมาเติมลม เมื่อกี้ลมไม่มีใช่ไหม นะฮะ เตรียมพร้อมนะครับกรรมการพร้อมหุ่นยนต์พร้อมปริชาติ หาให้ได้นะครับทำลายแล้วก็ต้องหาแผ่นเราตัวนี้มาประกอบให้ เป็นหอคอยให้ได้
Stand by. 3, 2, 1.
3 ลูกตึ้ง ได้5ลูกที่2ลูกที่2ตึ้งอ้าวนะครับได้แล้วอีก20เป็น25นะฮะ R1 R2 ของผู้ตีมาเก็บลูกบอลมีหน้าที่ยิงบอล on head ของผู้ต่อสู้ให้ร่วงนะฮะ ขอ retire ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนบอกใจเย็นใจเย็นซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยอ้าวดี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 เพื่อนบอกดีดีได้10นะครับ D1ได้10ถ้า D2 จะได้เป็น20นะฮะดูว่า D2 ประเภท2ได้หรือไม่นะครับเทคนิค สายชีพเลขปริชาติ มาเพื่อนบอกมาเอากลับไปเริ่มต้นเลยเมื่อกี้ได้แล้วนะครับได้แล้วบอลล่วงก็ถือว่าได้ไป10คะแนน วางบอล on head แล้วออกไปเลย นะฮะเร็วเร็วสกลนครสกลนครภูพาน ภูพาน จ้าภูพาน จริงๆเอามืองอๆให้มันบีบมาถึงลูกบอลก็ได้แล้วนะฮะบีบลูกบอลนิมิติทำงานสุดแล้วมันไม่ถึงบอลบีบไม่ได้อ้าวร่วงอีก นะฮะ ปริชาตินะครับปริชาติจากวิทยาลัยการอาชีพเวชท่านดร.ประมวลนะฮะปีนี้ท่านเกษียณก็ดี แต่ก็เวลาให้การชีพละเอียดให้พอประมวลหน่อยแล้วลูกการชีพละเอียดให้เข้ารอบไปสาม ชิง ถ้วยพระราชทานเนาะ ได้ไหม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 โอ้ไม่ได้หมดเวลา ก็โอเคนะครับฟังการประกาศผลจาก